สวัสดีครับ FC ของช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าทุกทุกท่านครับ มื้อนี้สิเอาหวยไทยรัฐครับมาให้พี่น้องได้เบิ่งกัน เพราะว่า ให้หวยไทยรัฐให้ตรงกับ หลายๆเจ้าครับ ก็เลย มีอันนี้เป็น เลข อยู่ในวิหารของหลวงพ่อปากแดงครับ เป็นเลข56ให้64ให้56มา ครับ3ตัว4ตัวข้างบนเป็นมี64พร้อมครับ แล้วก็เป็นเลข56ก็เลยสิมานำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งกัน วันที่16กรกฎาคม2563วันนี้มันมาตรงกันกับเลข นี่ของแอดพร้อมครับ ของหวยไทยรัฐนะผิดกันแค่ ไทยรัฐเพิ่มมาอีก8ตัวหนึ่งครับ ของผมมี5164ของไทยรัฐ มี51648พร้อมครับ ของผมหน่อยกว่า งวดที่แล้วของผมก็เข้าอยู่ครับเข้า3ตัว บนเลย ครับไปจับเบิ่งหวยไทยรัฐนำกันครับเป็น ตัวเดียวกันเป๊ะเลยครับ ทั้งเลข แม่น้ำหนึ่งก็เป็นเลข56คือกันครับ เลย ครับมาจับแบบ2ตัว3ตัว2ตัวเบิ่งครับว่าสิได้ตัวใดแน่ครับ 165 164 168 654 648 658 548 2ตัวครับ16 15 14 65 68 64 58 54ครับ เน้นนะครับเน้นนี่ดีครับ เพราะว่าตรงกันหลายสำนัก14 15 16 56ครับถ้าผู้ใดมักตัวใดก็เลือกซื้อเลือกกลับเลือก ซื้อเอาครับกลับเอาโตดเอา เต็งเอาผู้ใดก็ได้ โชคไผดวงมันครับผู้ใดสิหนักตัวใดสิเบาตัวใดก็ สำหรับแอดกันเนี่ยนะครับ ตัว ที่เน้นไว้ล่ะที่14 15 16 56แหละครับ ครับถ้าผู้ใดชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เด้อครับ ขอบคุณครับ